ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยววัดพระแก้วกันนะคะ จะมาไหว้พระกันค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเราเอง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปไหว้พระกันเถอะเห็นไหมคะว่าทุกเพศทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฮโซไฮซอหรือว่าคนธรรมดา ตัวมาถึงฝรั่งมังค่าเขาก็มาไหว้วัดพระแก้วกันได้นะคะสาธุค่ะขอโทษค่ะเอาล่ะ ตอนนี้ขอเข้าไปข้างในก่อนนะนอกจากจะไหว้พระแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะเดินชมพระบรมมหาราชวังได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ นี่นี่เลยค่ะ เราคงจะมีโอกาสได้เห็นพระบรมมหาราชวัง ก็เฉพาะช่วงที่มีงานต่างๆนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านก็จะทรงออกมาพบปะข้าราชบริพารต่างๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณย่าคุณยายก็มาไหว้พระทำบุญเหมือนกัน ลูกๆหลานๆอย่างเราๆนะคะ ก็ควรจะทำหน้าที่ลูกหลานที่ดี พาปู่ย่าตาทวดนะคะ มาเที่ยววัดเที่ยววาชมวังแบบนี้นะคะ เพราะว่า อืม ท่านก็แก่มากแล้ว จะให้ขึ้นรถขึ้นลามาเองนะคะ ก็คงจะลำบากน่าดู เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยก็ควรจะพาท่านมาบ้างนะคะ รับรองได้ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนๆ ถ้าลองได้มาที่นี่แล้วก็ยิ้มกลับบ้านหน้าบานทุกบ้านแน่นอนค่ะวังใหญ่มากเลยนะคะ นี่ก็พาเพื่อนๆชมวัง นี่แหละค่ะคือ พระบรมมหาราชวังของไทยเรานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆสวยไหมคะ นี่ไงล่ะ นี่เห็นไหม เอาเป็นว่ายังไงตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูป สวยๆที่หน้าวังก่อนแล้วกันนะคะยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้า แล้วจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไหนอีกติดตามกันต่อไปก็แล้วกัน เห็นไหมคะว่าเที่ยวคนเดียวก็สนุกได้ แล้วก็ยังแบ่งปันความสุขกับเพื่อนๆอีกด้วย บ๊ายบาย